เรามาดูภาคส่วนที่เราอาจจะไม่ได้พูดถึงกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีสัดส่วน จี ดี พี ประมาณ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแต่ว่ามีสัดส่วนของแรงงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวัยแรงงานนั่นก็คือภาคการเกษตรนะครับตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าสัดส่วนของเกษตรกรนั้นมีจำนวนที่ลดลงส่วนหนึ่งเลยก็คือเรื่องของรายได้รายได้ที่บอกว่าไม่สมดุลเลยนะครับกับแรงที่ลงไปนั้นเป็นอย่างไรติดตามได้นะครับในช่วงของ Economic Focus ครับ บ้านเราเจอปัญหาของสังคมสูงวัยนะครับแต่ว่าก็จะมีอาชีพหนึ่งครับที่มีอายุเฉลี่ยนั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆสาเหตุเพราะว่าคนหนุ่มคนสาวไม่ทำกันนั่นก็คือภาคการเกษตรก็มีความหมายในภาคการเกษตรตอนนี้หลักๆเลยก็จะมีแต่ผู้ที่มีอายุมากขึ้นเรื่อยๆนั้นเป็นคนทำนอกเหนือไปจากนี้นะครับถามว่าทำไมคนรุ่นใหม่ถึงไม่ทำเกษตรคำตอบง่ายมากเลยครับเพราะรายได้เมื่อสักครู่ที่บอกไปแล้วนะครับคนงานนะครับในกำลังแรงงานทั้งหมดของประเทศไทยเนี่ยมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวที่อยู่ในภาคการเกษตรแต่ว่ารายได้เอาพุตออกมานั้นไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แม้กระทั่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แม้กระทั่ง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นเพียงแค่ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของ จี ดี พี ทั้งประเทศด้วยพูดง่ายๆคือทำมากแต่ว่าได้น้อยเหตุตรงนี้เองครับก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้จำนวนเกษตรกรนั้นปรับตัวลดลงหายจากระบบไปแล้วเนี่ยนะครับ สี่ ล้านคนจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่มีนะครับจาก สิบห้าจุดสี่ ล้านคนตอนนี้เหลือเพียงแค่ สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านคนในปี หกห้าผู้ช่วยผู้อำนวยการนะครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาภักดีพาณิชยการและเทคโนโลยีคุณทิตินะครับมหาบุญพาชัยนะครับได้กล่าวกับ The Standard Wealth บอกว่าปัจจุบันเราเริ่มเห็นเทรนด์นะครับคนรุ่นใหม่บางกลุ่มหันมาสนใจอาชีพเกษตรเยอะขึ้นแต่ต้องยอมรับว่าสัดส่วนยังน้อยอยู่การนำเสนอภาพลักษณ์ในการขายสินค้าเกษตรมูลค่าสูงจึงเป็นเรื่องสำคัญครับเพราะมันทำให้เรื่องของภาพจำเก่าๆที่ดูไม่ดีของอาชีพนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยโจทย์ใหญ่ของเกษตรกรไทยครับคือการพยายามหาจุดแข็งของแต่ละจังหวัด อาจารย์ทิติมองว่าทรัพยากรธรรมชาติของบ้านเรานี้เนี่ยมีหลากหลายครับแต่ที่ผ่านมาคือเกษตรกรยังไม่มีการปรับใช้เทคโนโลยีทำให้เป็นข้อได้เปรียบนะครับให้เป็นข้อได้เปรียบเพราะว่าไม่ยอมใช้เทคโนโลยีตรงนั้นโดยบางครั้งก็มาจากการที่ขาดความรู้ยึดติดกับความสำเร็จเดิม กระทั่งติดตามกระแสจนกระทั่งเป็นเหตุให้สินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยล้นตลาดเช่นพอบอกราคาสินค้าเกษตรนี้ราคาดีในปีนี้ทุกคนก็แห่ไปปลูกพอท้ายที่สุดพอราคาตกก็เลยตกพร้อมกันล่าสุดอาจารย์ทิติเนี่ยแล้วก็ผู้นำด้านการเกษตรสถาบันการศึกษาของหลายจังหวัดตัดสินใจร่วมมือกันกับบริษัทที่มีชื่อว่า ซี เอ็น เอช ประเทศไทยมอบความรู้เรื่องเทคโนโลยีการเกษตรครับผ่านโครงการฝึกงานนักศึกษาให้สามารถกลับไปถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจใหม่ๆที่บ้านเกิดของตัวเองทางด้านของมาร์คบรินเป็นกรรมการผู้จัดการประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และญี่ปุ่นของบริษัท ซี เอ็น เอช บอกว่าบริษัทยังร่วมมือกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาภักดีพาณิชยการแล้วก็เทคโนโลยีผ่านโครงการทุนการศึกษาและก็ร่วมมือนะครับกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังในการออกแบบหลักสูตรการฝึกภาคปฏิบัติและโครงการฝึกงานเพื่อขยายความร่วมมือไปสู่การวิจัยและพัฒนาด้านการเกษตรด้วยโดยเรื่องของการศึกษาและเทคโนโลยีถือเป็นหนทางที่จะช่วยกระจายรายได้ให้ทั่วถึงในหลายส่วนเลยของประเทศในยุคนี้และแก้ไขเรื่องของปัญหาแรงงานการเกษตรขาดแคลนด้วยระยะหลังเราจะเห็นนะครับอย่างที่รายงานฉบับนี้บอก เราจะพบว่ามีคนไทยรุ่นใหม่จำนวนมากมายไปทำเกษตร คำถามก็คือแล้วทำไมมันดูไม่เพิ่ม
อืม
คำตอบครับส่วนใหญ่เลยเขาไม่ลงทะเบียนว่าตัวเขาเป็นเกษตรกรครับ
อืม
ปัจจุบันจะเห็นเยอะมากเป็นอาจจะเป็นคนในเมืองเบื่อชีวิตในเมืองแล้วแล้วก็ใช้เทคโนโลยีนะครับแล้วก็จะมีโมเดลใหม่ๆในการใช้เทคโนโลยีเช่นโดรนตัวหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าสามารถพ่นได้เป็นร้อยไร่เนี่ย
อืม
อาจจะตัวละแปดล้าน เช่าใช้เอาเขาจะมีโมเดลใหม่ๆนะครับซึ่งก็จะพบว่าอันนี้เป็นแนวใหม่การเกษตรซึ่งอาจจะอยู่แยกจากระบบนิเวศส่วนการเก็บข้อมูลเนี่ยไม่รู้ว่าเก็บอย่างไรนะครับไม่รู้ว่าเก็บแยกกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเอาภาพสองภาพนี้มาทับซ้อนอาจจะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นเทคโนโลยีตอนนี้มีเยอะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ implications ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราจะทับซ้อนภาพให้เราได้เห็นเพราะเราจะได้รู้ว่าเราจะเดินหน้าอย่างไรอย่างคมชัดมากขึ้นนั่นเองครับ
อืม อย่างบางคนเองเขาก็ไปทำสตาร์ทอัพเรื่องของเกษตรนะคะแล้วก็เติบโตได้ดีทีเดียว
อืม
หรือแม้แต่หลายประเทศที่เขาไม่มีพื้นที่เกษตรเนี่ยก็สามารถนำเทคโนโลยีมาพัฒนาได้อย่างอิสราเอลแล้วก็อีกหลายประเทศเป็นต้นนะคะ ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งมิติสำหรับการพัฒนาเกษตรของบ้านเรานะคะ ให้นำนวัตกรรมเข้ามาเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรได้มากขึ้นในอนาคตด้วยเหมือนกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ